ไอ้ต้นของรันจวนหายไปใส่มาโอ้ยเราคือเก่าเนาะรันจวนคิดถึงคิดถึงไอ้ต้นเลย
โอ๊ย
เดี๋ยวอันนี้น้องรันจวน
น้องรันจวนฮะสนิทสนมกันได้ฮะก็ได้เสร็จแล้วเตะฮะ
เฮ้ยผม
แล้วเจ้าเป็นไผ
เป็นเมีย
จะแต่งงานกันหรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้แต่งติ สั่งข่อยก็มีสิเก่าเนาะไอ้ตัวเนาะ
บอกนี่ มีสิ
เดี๋ยวใจเย็น
จะบอกว่าเตะฮะ
ผมเห็นทั้งกัน
มีเรื่องยังกันมีเรื่องกันเฮ้ย
ตำรวจค่ะตำรวจต้องใส่ข่อยด้วยค่ะอีเนี่ยมันตบข่อยมันจิกหัวข่อยด้วยค่ะคุณตำรวจซอยข่อยด้วยค่ะนะคะคุณตำรวจซอยข่อยด้วยค่ะโอ๊ย คุณตำรวจเห็นไหมค่ะมันเห็นความผิดซึ่งหน้าเลยจับมาเลยค่ะคุณตำรวจค่ะ
เฮียนี่ กูจะบอกมึงให้เอาบุญ บักอันนี้ผัวกูบัก อันนี้พ่อกู
พ่อ ไม่ยุติธรรมเลย
น้องสาวไม่ต้องห่วงพี่ก็เป็นตำรวจเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ พี่เป็นตำรวจพี่ให้ความยุติธรรมกับทุกคนเลย
โอ้ยภาษาตำรวจที่ซื้อมันจิกะลาซ้ำใดเลยเนี่ยมันต้องอ้ายพี่ทหารเอามึงนะ
โอ้ยมันต้องทหารมันต้องทหาร
นิทานก้อม The Movie จังซี่กะได้ โดย ThaiTale RAMA สนับสนุนโดย
เครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินบำรุงกำลังเพื่อสุขภาพ